ข้อคิดที่ ยี่สิบเอ็ด ความกังวลไม่สามารถต่ออายุของเราได้แม้เพียงศอกหนึ่ง แต่การวางใจในพระองค์สามารถทำให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ ข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด มีใครในพวกท่านที่โดยความกระวนกระวายสามารถต่ออายุของตนให้ยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ โรมบทที่ สิบ ข้อที่ สิบเอ็ด เพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่า ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย คำอธิษฐานสำหรับวันนี้ พระบิดาเจ้าค่ะ ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงย้ำเตือนกับลูกว่า ความกังวลไม่สามารถช่วยลูกหรือส่งผลดีต่อสถานการณ์ของลูกได้ วันนี้ลูกเลือกที่จะไม่กังวล และลูกจะวางใจในความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อลูก ลูกขอมอบทุกความกังวลและทุกภาระที่ทำให้ลูกหนักใจไว้กับพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงห่วงใยลูก และทรงทำงานในชีวิตของลูก เพื่อให้ลูกผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้ ในพระนามพระเยซู อาเมน